สำหรับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับที่ถูกกล่าวถึงกัน นอกจากจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังเป็นวันที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนั้น เดินทางกลับประเทศไทยในรอบกว่า สิบ ปีด้วย ซึ่งคนในวงการบันเทิงเองที่ติดตามข่าวสาร เมื่อเคลื่อนไหวจึงเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาให้จับตามองกันครับ เริ่มที่ครอบครัวของนางเอกดังอย่างมิวนิษฐา และก็สามีไฮโซเซนธาราพุทธที่ออกมาโพสต์ภาพสมาชิกครอบครัวชินวัตร ซึ่งไฮโซเซนเนี่ยนะฮะก็ได้หยิบภาพที่ถ่ายร่วมเฟรมกับครอบครัวคุณอุ๊งอิ๊ง คุณเอมพินทองทามาโพสต์ และคุณเอมนั้นก็ได้รีโพสต์ ไอ จี Story ในช่วงเวลาดังกล่าวจนถูกจับตามองครับ ยังมีมดดำคชาภาครับที่ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวชินวัตรครับก็ได้ไปรอรับที่สนามบิน และก็ได้โพสต์คลิปวินาทีที่ทักษิณนั้นลงเครื่องบิน และโบกมือทักทายผู้ที่มารอต้อนรับ ระบุข้อความในคลิปครับว่ายินดีต้อนรับกลับบ้าน และรักครอบครัวชินวัตร ด้านร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสกโลโซฮะที่ก่อนหน้านี้นั้นร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอให้กับทักษิณล่าสุดนี้ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ครับบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านครับ ตัดภาพมาที่ประเด็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยกันบ้างครับที่ล่าสุดเนี่ยนักร้องลูกทุ่งดังอย่างจ๊ะนงผณีนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook โยงความเห็นหลังจากนายเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทยนั้นผ่านฉลุยมติประชุมรัฐสภาโหวตให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ซึ่งจ๊ะนะฮะก็ได้โพสต์ Facebook บอกครับว่าการเมืองทำให้เราเห็นว่ามีคนสามประเภท หนึ่ง ชอบเท่ากับเห็นชอบ สอง ไม่ชอบเท่ากับไม่เห็นชอบ สาม เฉยๆเท่ากับงดออกเสียง การเมืองสอนให้เรารู้ว่าชีวิตจริงมันต้องซับซ้อนและเลือกคำว่าผลประโยชน์เท่านั้น คนตรงคนชัดเจนอยู่ได้สองแบบคืออยู่ยากกับอยู่ไม่ได้ ขณะที่แพรรี่ไพวันนั้นนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆ ถึงประเด็นเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับบอกว่ารอเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตอนเที่ยงพรุ่งนี้เลยค่ะ ก่อนโพสต์ใต้คอมเมนต์ของตัวเองต่อครับว่าอ๋อว่าที่นายกยังไม่ได้ทำงานรอไปก่อนนะคะ จากนั้นนะครับก็ได้โพสต์ภาพแชทหนึ่งครับที่ทักถามนายเศรษฐาเงินเข้ากี่โมงครับ พร้อมแนบแคปชั่นคุณพี่ร้อนเงินค่ะ พร้อมกับอีโมจิหัวเราะทำให้ชาวเน็ตนั้นถล่มคอมเมนต์กระจายเลยทีเดียวครับ หลังจากนี้นะฮะก็ต้องจับตามองต่อไปว่าการเมืองไทยนั้นจะเดินหน้าไปทางไหนต่อ เมื่อพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นโยบายต่างๆที่เสนอไว้จะตั้งไข่เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันต่อไป
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ